ต้องบอกว่าเป็นวีรกรรมที่หาทำจริงๆนะคะ เมื่อล่าสุดค่ะ พระเอกฮอลลีวูดคนดัง Ryan Reynolds กับเพื่อนซี้ร็อบแมคเคิลเฮนนี่นะคะควักเงินลงทุนซื้อทีมแข่งรถ F1 นะคะทีม Alpine ร่วมกับนักลงทุนอื่นๆ รวมแล้วนะคะ รวม สองร้อย ล้านยูโรค่ะ คิดเป็นเงินไทยก็ราว เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะ กระแสข่าวดังกล่าวได้รับการยืนยันจากต้นสังกัดค่ะว่ากลุ่มผู้ลงทุนโดยพระเอกดังได้หุ้นในทีมแข่งไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ รายงานข่าวยังระบุว่าในรายชื่อผู้ลงทุนยังมีนักแสดงดังอย่างไมเคิลบีจอร์แดนนักแสดงจาก Black Panther ร่วมอยู่ด้วยก็ไม่รู้ว่าโดน Ryan Reynolds ชักชวนมาหรือไม่นะคะ พระเอกดังคนนี้ค่ะก็เคยสร้างวีรกรรมติดฟุตบอลอังกฤษงอมแงมค่ะแหมติดอย่างเดียวไม่พอก็ลงทุนซะเลยนะคะ ซื้อทีม Wrexham เอ เอฟ ซี หรือว่า อี เอฟ แอล League ทู มานะคะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ด้วยเงิน สองจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งหลังซื้อนะคะเรโนลส์ก็ออกนโยบายคุมทีมจนได้เลื่อนชั้นในดิวิชั่น สาม มาได้เลยนะคะ ซึ่งครั้งนั้นถือว่าโชคดีค่ะ เพราะว่าแหมการซื้อก็อยู่นะคะในเป็นในหูในตาของภรรยาค่ะ นักแสดงสาวเบคไลฟ์ลีด้วยก็สนับสนุนกันมาตลอดนะคะ แต่ว่าการซื้อทีม F1 ล่าสุดไม่มีรายงานนะคะ ว่าเรื่องนี้ศรีภรรยาทราบหรือเปล่าค่ะ กับเงินลงทุนมหาศาลขนาดนี้นะคะ